สวัสดีครับผม เป็นสวยๆแล้วครับ หลังจาก มื้อ วานนี้ช่วง5 โมงแลงฝนตกครับผม ฝนตกเลยครับช่วง5 โมงแลงมื้อวานนี่ครับวันที่14นี่ครับฝนตกครับ รถพี่น้องรถเกี่ยวก็ได้ลงสวยแน่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเวลา4 โมงแล้วครับ มาเบิ่งศักดิ์สุพรรณคือเก่าครับผม ศักดิ์สุพรรณสวยๆครับ2021ครับผม2021เจอศักดิ์พัฒนาครับนี่ มาข่างกันครับศักดิ์พัฒนาครับ เกี่ยวทงไกลๆกันแล้วครับพี่น้อง โอ้ทงไก่นะครับ เขาก็เพิ่งเริ่มลงเลยนะครับรถ ตัวใดคันใดก็เพิ่งเป็นทางการมื้อนี้นะครับ เขาก็กำลังเริ่มสุก พี่น้องก็ย่านฝนแน่ ก็บ่ทันได้นั่นปานใดครับ เพิ่งลงครับผม เขียวๆอยู่ดอกครับ ย้อนแสงแน่น้อยหนึ่งเด้อพี่น้องสั้นแน่ ศักดิ์สุพรรณมื้อนี้มาเจอกับ ศักดิ์สุพรรณมาเจอกับศักดิ์พัฒนาครับ เจอกันจังหวะผู้ใดสิดีนะครับ มื้อนี้ก็ประมาณ4:20ศักดิ์สุพรรณได้อุ้มหนึ่งนะครับ ขายได้อุ้มหนึ่ง ศักดิ์พัฒนาก็ได้2อุ้มแล้วครับ นี่ครับ บ่ทันได้นั่นครับก็เพิ่งเริ่มเจาะเริ่มลง คันไหนคันไหนก็เป็นทางการมื้อนี้ครับตะกี้ก็มีแต่ไปจอยยางจอยยางนั่นครับ ตู้โล่งมากๆครับฟังเสียงตู้ครับพี่น้อง โล่งมากๆศักดิ์สุพรรณตัว นิ่มเงียบจิ๊บพี่น้องเลย ถือว่าศักดิ์สุพรรณตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ลงโต เป็นตัวหนึ่งที่ลงโตเสียงตู้ได้เครื่องได้โบได้ เงียบกิ๊บแล่นได้ เอาเรื่องรถมันก็อยู่ความชอบของคนล่ะครับพี่น้อง บางคนก็ว่าศักดิ์สุพรรณบางคนก็ว่าไทยเจริญบางคน นี่ครับอย่างนี้เพิ่นก็เล่นอยู่ครับนี่ศักดิ์พัฒนาตัวสตาร์บิ๊ก เก่าๆเพิ่นก็ยังเล่นครับเขตไผเขตมันครับมักไผมักมัน มักปานเจริญไทยเจริญพิมาย พวก กระจินกระจรหยังก็ยังมีครับพวกบอยเจริญ เพ่งเจริญแล้วแต่ครับแล้วแต่ไผมักค่ายใดครับ ไผใช้ค่ายใดก็ว่าค่ายนั้นครับ สิว่าผมญ้องศักดิ์สุพรรณคันนี้ก็บ่แม่นครับอันนี้ก็ผมมาถ่ายของเพิ่นมันก็ผมก็ถือว่าโอเคครับ ก็ถือว่าโอเคครับก็ถือว่าเห็นคันนี้ก็ถือว่าโอเคแน่ ก็ นั่นได้ครับ นาก็บิ่งบ่ค่อยใหญ่ครับเดี๋ยวนี้ บิ่งน้อยๆ ไร่ละประมาณไร่หนึ่ง ประมาณไร่ครึ่งไร่ไร่กว่าๆแน่ ข้าวปีนี้ก็ดีแน่น้อยหนึ่งครับ บ่ล้มหลาย สภาพน้ำก็แห้งแน่มีน้ำแน่นิดๆ บ่หลายคือปีกายนี่ครับบ่ลึก เขาล้ม เกี่ยวทงฟางกันนะครับ อันนั้นศักดิ์พัฒนา ศักดิ์พัฒนาก็ไปดีของเพิ่นคือกันครับ นี่ครับ ไปดีของเขาเจ้าคือกันครับผม ก็ไปได้มาหากินได้คือกัน ก็ดีแน่นะครับเพราะว่าปีนี้มันบ่ล่ม ก็พอได้แต่ว่าข้าวงาม นะครับสองค่ายเจอกัน ไปเก่งกว่าไผ ย้อนแสงเนาะพี่น้อง นี่ครับศักดิ์สุพรรณก็อยู่บ่ไกลครับ ไกลผมถ่ายย้อนแสงนะครับ ว่าแล่นก็แล่นนี่ครับจวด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 นะครับ วิธีเกี่ยวกันนี่ครับ เพิ่นนี่ใช้วิธีผ่ากลางครับ ศักดิ์สุพรรณนะครับ สูตรไผสูตรมัน ใช้วิธีผ่ากลาง ก็บ่ไกลกันครับอยู่กับศักดิ์พัฒนาเนี่ย อาจสิมืดแหน่หน่อย ไปเรื่อยๆของเพิ่นนี่แหละครับ นา17 18ไร่เขาลงแต่เช้าเนี่ยก็เหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ มื้อละ30-40คือกันล่ะครับ จวดคือกันล่ะครับผม นี่เพิ่งเปิดหน้าก็แล่นจวดเฮือนพี่น้อง ศักดิ์สุพรรณ ได้แล่นแล้วครับ แล่น ว่าแล่นกับจวดเพื่อนครับ จวดคือกันละพี่น้อง พี่น้องใดที่ได้เบิ่งคลิปก็พิจารณาเบิ่งครับสิซื้อรุ่นใด ผมสิไปถ่ายอยู่ 4-5 รุ่นนี่ครับ ยี่ห้อค่ายใดค่ายใดที่เก่งก็ฟังเอานี่ครับ ศักดิ์สุพรรณตัวนี้มันก็เป็น 2021 ก็ฟังเอาครับ แบบใดแบบใดสเปคของเขาครับ โอ้มางามแต่สิดุด โอ้ย งามคักว่าเนาะ
ว่าสุขนี้ ศักดิ์พัฒนา
ศักดิ์สุพรรณเจอศักดิ์พัฒนาละมือเนี่ยเจ้าอ่ะ เนี่ยจวดคือกันเลยเว้ย ถึงเก่าแต่เล้าใจ เกี่ยวข่างกันครับคนละทงพี่น้อง อาจจะย้อนแสงหรือมืดเนี่ย หรือจังไง จวดเลยครับพี่น้อง โบกระพือดีเลย เอาครับคลิปนี้สิเบิ่งเบื่อมันสิยาวไปครับผม คลิปนี้ก็ ฝากไปเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจนะครับ สวัสดีครับ